อุ๋งอิ๋งตลาดแตกอีกแล้วพี่น้อง เป็นหยังข้อยมาเว้าจั่งซั้น ก่อนอื่นเฮาก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC มิตรหมอแคน แฟนหมอลำทุกคน และสวัสดี FC ทั่วโลกเนาะครับเนาะ มื้อนี้เราจะพูดถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีกพี่น้อง เป็นหยังคือต้องพูดถึง เพราะว่าน้องกำลังมีกระแส น้องกำลังลุ้นรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดอีกปีหนึ่งพี่น้อง ฉะนั้น FC ทุกท่านไปโหวตกันหลายๆ เพื่อให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง รักอุ๋งอิ๋งต้องไปโหวตให้อุ๋งอิ๋งหลายๆ พี่น้อง หลังจากแสดงจากมุกดาหาร น้องก็เดินทางไปสู่ตลาดนาแกพี่น้อง จังหวัดนครพนม แค่นั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย คนแตกตื่นหอ ฮู้จักอีหล่าอุ๋งอิ๋งเข้ามาถ่ายรูป เป็นแถว ตลาดแตกตื่น นี่แหละครับ ดังบ่ดัง เบิ่งการย่างตลาดพี่น้อง คือครูสลาคุณวุฒิเพิ่นเว้าว่า ซั้นจะฮู้ว่าเจ้าของดังบ่ดัง ให้ไปย่างตลาด ว่าคนจะฮู้จักเฮาบ่ แต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งย่างตลาดพี่น้อง เมื่อคืนนี้ FC ให้พากันตื่นเต้น แล้วก็ขอถ่ายรูปอย่างล้นหลาม นี่แหละครับ อุ๋งอิ๋งซุปเปอร์สตาร์ตัวจริง ไปไสคนก็จำได้ ไปไสคนก็ คือว่านะครับ คนดังไปไสคนก็จำได้ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาก็เป็นกันเองครับ เป็นกันเอง ให้การถ่ายรูปถ่ายหยัง ไผมาน้องถ่ายรูปเบิดพี่น้อง เพราะว่าน้องเดินตลาดตอนเป็นดึก เสร็จจากงานจากมุกดาหารแล้วก็มานครพนมเนาะพี่น้อง นี่แหละครับ อุ๋งอิ๋ง น้องเป็นคนบ้านๆ กินอาหารบ้านเฮาบ้านๆ จั่งซี้พี่น้อง เป็นหมอลำผู้เดียว เป็นหมอลำคนเดียวที่ผมติดตามแล้วเบิ่งชีวิต วิถีชีวิตของน้องมาแนวนี้ ความดัง ความปัง บ่เฮ็ดให้น้องหลงตัวเอง บ่เฮ็ดให้น้องหลงตัวเองพี่น้อง น้องอยู่คือเก่า น้องมาแบบใดกินจั่งซั้น กินป่น กินอาหารอีสานเฮา กินแบบที่บ้านๆ คือน้องอยู่แต่กี้พี่น้อง อุ๋งอิ๋งบ่เคยลืมบุญคุณคนพี่น้อง บ่เคยลืมเจ้าของมาจากไส กินจั่งใด น้องบ่เคยคิดว่าเจ้าของจะดังพอพี่น้อง น้องเฮ็ดหน้าที่ของน้อง นี่แหละครับ อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กน้อยที่น่ารัก กตัญญู กตัญญูต่อทุกคนที่ให้โอกาสน้อง แม้แต่บอสโจ ซ้อนุช หรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องก็ให้การเคารพ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กน้อยที่กตัญญู และก็ดัง กำลังมีกระแสตอนนี้พี่น้อง และก็กำลังจะได้ลุ้นรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดอีกปีหนึ่งพี่น้อง ฉะนั้น FC ทุกท่านไปโหวตซอยกันนะครับเด้อ คมชัดลึกอวอร์ด สิ้นเดือนนี้วันที่ 4 พฤษภาก็เบิดเขตแล้วพี่น้อง อย่าลืมไปโหวตกันครับ คลิปนี้บ้านนอกออนชอนบ่มีข่าวสารอิหยังมาฝากหลาย แต่ก็ฝากติดตามช่องบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับ คลิปนี้สวัสดีครับ